สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาโกงแอดพอคเก็ตครับที่การง่ายๆครับก็คือนี่ครับแต้มการสะสมกิจกรรมเพื่อรับแต้มฟรีแล้วก็กดใช้คกินไปแล้วก็กดออกก็กดเข้าไปใหม่ แล้วมันก็จะมีมาเหมือนเดิมแล้วกดาอีกแล้วกดออกแล้วเ,เข้าไปใหม่แล้วมันก็ขึ้นมาอีกแล้วกดออกแล้วเข้า,าไปใหม่เขา,าอีกเราก็กดออกเข้า,าไปใหม่ครับเจ้าผมมาเจ็ด ดูใหม่เปิดเข้าไปแล้วเกีดยวชื่ออินนี่แล้วก็เป็น68เป็นไงครับโกงแบบง่ายต้องซีเรียสฝากติดตามฝาก Subscribe นะครับขอบคุณครับ